สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป.6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเย้วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มเนี่ยนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กป.6 อีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันลูกเป็นเรื่องที่เบาสมองมากๆเลยเรื่องสำนวนไทยสำนวนไทยในประเด็นที่ครูอุ้มจะสอนในวันนี้ก็คือสำนวนไทยที่เกี่ยวกับคติธรรมหลายครั้งนะลูกเด็กป.6 ที่ครูอุ้มบอกว่าจะสอนสำนวนที่เกี่ยวกับคติธรรมเด็กๆก็จะคิดไปไกลถึงว่าเอ๊ะครูอุ้มจะสอนสำนวนที่เกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่าคำว่าคติธรรมเนี่ยหมายถึงข้อคิดคติเตือนใจสำนวนใดก็ตามที่ให้ข้อคิดคติเตือนใจแก่ชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินไปด้วยความราบเรียบดำเนินไปด้วยความราบรื่นดำเนินไปแล้วรู้สึกว่าชีวิตของเรามันเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นปลอดภัยขึ้นนั่นแหละสำนวนที่เกี่ยวกับคติธรรมจะเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าไม่เกี่ยวกับศาสนาก็ได้โอเคเนาะวันนี้เราจะเรียนสำนวนคติธรรมกันมาลุยเลยลูกเด็กป.6 วันนี้เตรียมมา3สำนวนไม่ยากเริ่มที่สำนวนแรกใส่ภาพมาให้ผู้ชายคนนี้ยื่นมือมาอ่ะมาจับฉันมือจับมือฉันไว้นะแล้วคนนี้ก็พยุงคนนี้ขึ้นมาจากเนินเขาอันเนี้ยสำนวนเกี่ยวกับการพึ่งพาอาศัยกันมันมีหลายสำนวนนะลูกเช่นน้ำพึ่งเรือเคยได้ยินไหมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าเสือพึ่งป่าก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหรือว่าคำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็แปลว่าพึ่งพาอาศัยกันหรือว่าถ้าเป็นสามีภรรยากันก็อาจจะใช้ว่าผัวหาบเมียคอน ผัวหาบเมียคอนก็ได้คือผัวก็ช่วยเมียทำมาหากินเมียก็ช่วยผัวทำมาหากินต่างพึ่งพาอาศัยกันผัวหาบเมียคอนคำว่าคอนเนี่ยก็คืออาการที่ยกของหนักนั่นแหละค่อยๆหาบค่อยๆคอนไปค่อยๆโยกไปให้ดำเนินไปได้โอเคไหมผัวหาบเมียคอนถ้อยทีถ้อยอาศัยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าล้วนเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับการพึ่งพาอาศัยกันมนุษย์เป็นสัตว์สังคมไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยผู้เดียวโดยไม่แบบพึ่งพาอาศัยใครเลยดังนั้นเราจะต้องมีน้ำใจกันมีมิตรจิตมิตรใจเรื่องใดที่เราช่วยเธอได้เราก็ช่วยช่วยตามกำลังที่เราสามารถจะช่วยได้สังคมมันก็ดำเนินไปได้อย่างปกติสุขถูกไหมดังนั้นอันนี้ก็เป็นของเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันมนุษย์ทุกคนควรมีน้ำใจเด็กๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โอเคเนาะสำนวนแรกไม่ยากเลยผ่านสำนวนที่2ลูก เดาจากภาพสิอะไรเอ่ยมีพระมีพระอันนี้เกี่ยวกับศาสนาและเกี่ยวกับศาสนานิดหนึ่งครูอุ้มก็อยากจะให้สำนวนว่าปิดทองหลังพระลูกการปิดทองหลังพระเนี่ยคืออะไรปิดทองหลังพระปกติเราปิดทองกันเนี่ยเราปิดข้างหน้า แต่ว่าพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่9เนี่ยท่านพูดไว้ว่า ถ้าเราปิดทองแต่เพียงหน้าพระพระจะสวยสมบูรณ์ได้อย่างไรดังนั้นเราจะต้องปิดทองให้ทั่วทั้งองค์ปิดทองหลังพระก็ควรจะต้องปิดด้วยการปิดทองหลังพระหมายถึงการทำความดีโดยไม่หวังผลลูกการทำความดีโดยไม่หวังผลหรือว่าไม่เปิดเผยโดยไม่หวังผล ไม่หวังผลหรือไม่เปิดเผยว่าเราเนี่ยเป็นผู้กระทำนะแต่เราเนี่ยได้ทำความดีไปแล้วหรือว่าไม่เปิดเผยการทำความดีแบบไม่หวังผลหรือไม่เปิดเผยมันคือการทำความดีแบบ 100% เต็มใครจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่เราได้ทำไปแล้วเราช่วยให้สังคมเนี่ยเจริญสุขไปแล้วและเราก็มีความสุขในแบบของเราแล้วไม่จำเป็นว่าใครจะต้องมาประกาศคุณูปการให้เราว่าเอ้ยคนนั้นทำความดีถวายเงินให้เงินวัด 100,000 บาทไม่จำเป็นถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วพอใจแล้วอิ่มบุญแล้วก็ทำได้หมดเลยไม่ต้องเปิดเผยไม่ต้องให้ใครรับรู้ก็ได้โอเคไหมโอเคเนาะอันนี้ก็คือการปิดทองหลังพระการทำความดีโดยไม่หวังผลหรือไม่ประสงค์จะให้ใครรู้โอเคผ่านยากไหม ไม่ยากเนาะสองสำนวนผ่านไปต่อไปสำนวนที่3ลูกอ้าวลองเดาจากภาพสิสำนวนนี้คือสำนวนอะไรมีคำว่า trust ภาษาอังกฤษด้วย trust แปลว่าไว้ใจแล้วก็มีมนุษย์มีคนเดินไปกับสุนัขอันเนี้ยครูอุ้มก็อยากจะให้สำนวนของการไว้ใจลูกไว้ใจก็คืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนหมายความว่าไงลูก หมายความว่าไงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนหมายความว่าไงมนุษย์เราเนี่ยมีหลายรูปแบบเหลือเกินมีหลายรูปแบบบางคนก็หน้าไหว้หลังหลอกบางคนก็แบบซ่อนมีดไว้ข้างหลังดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงถ้าเราไม่สนิทกับเขามาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าภูมิหลังพื้นเพเขาเป็นอย่างไรดังนั้นยึดสำนวนนี้ไว้ลูกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนคนที่เราเพิ่งรู้จักอย่าเพิ่งไว้ใจทางที่เราไม่เคยไปอย่าเพิ่งไว้ใจเพราะว่าถ้าเรารีบไว้ใจใครมันแสดงถึงความประมาทของเราเราจะพลาดได้ง่ายเราจะถูกหลอกได้ง่ายเราจะหลงทางได้ง่ายโอเคไหมโอเคเนาะดังนั้นสำนวนนี้ช่วยให้เราไม่ประมาทลูกถ้ามนุษย์ไม่ประมาทเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยปกติสุขโอเคดังนั้นสำนวนนี้มีประโยชน์เนาะฝากเด็กๆป.6 ทุกๆคนไปด้วยวันนี้นำสำนวน3สำนวนมาฝากเนี่ยหวังว่าเด็กๆจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีอ่ะตอนนี้สอนเสร็จแล้วนะสอนเสร็จแล้วครูอุ้มก็ถึงเวลาจะพานักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้ม ถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับ ตรงนี้เลย